มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 13 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวานะคะ เจ้าของที่ดินนะคะ เปิดขายในราคาแค่ไร่ละ 10 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายที่สำนักงานที่ดินนะคะ ก็แบ่งจ่ายกันคนละครึ่งค่ะ การตั้งเป้าหมายที่ดีเท่ากับเราทำสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ด้านหลังของซาร่านะคะคือ
สะพานปทุมธานี 2
และขวามือนะคะก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และสำหรับที่ตรงนี้นะคะที่ซาร่ายืนอยู่นะคะ ก็คือวัดชินวนารามวรวิหารนะคะ และสำหรับแปลงที่ดินสวยๆที่ซาร่าจะพาไปดู ก็อยู่ตรงนี้สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าออกทางด้านถนนปทุมธานีสายในนะคะ เป็นทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ท้ายแปลงที่ดินก็เป็นทิศตะวันออกนะคะสำหรับทิศเหนือนะคะ ก็ทิศที่จะเข้าตัวเมืองปทุมธานีนะคะสำหรับทิศใต้ก็คือทิศที่มีสะพานด้านหลังของซาร่านะคะ ซึ่งสามารถออกทางด่วนศรีสมานได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมภาพมุมสูงของที่ดินแปลงนี้กันบ้างนะคะ พื้นที่ที่ซาร่าตีกรอบให้นะคะ ไม่มีผลทางด้านกฎหมายนะคะ ยังไงต้องคุยกับเจ้าของถึงขอบเขตที่ชัดเจนอีกทีนึงนะคะ ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุมชนเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในเขตชุมชน สะพานด้านหน้าก็คือสะพานปทุมธานี 2นะคะ ถนนทางด้านขวาจอที่ทุกๆคนเห็นนะคะ ก็คือถนนปทุมธานีสายใน ซึ่งอยู่ติดกับที่ดินเนื้อที่ 13 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวานะคะ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นสะพานไปนะคะ เราก็สามารถที่จะมุ่งตรงไปยังสะพานนวลฉวี หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ว่าสะพานนนทบุรีนะคะ เพื่อที่จะเข้าตัวเมืองชั้นในได้นะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นสะพานปทุมธานี 2นะคะ สามารถที่จะออกรังสิตได้นะคะ หรือว่าจะออกถนนพหลโยธินก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เข้าออกได้หลายทางเลยทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะบรรจบกับหลายๆที่เลย อย่างถนนที่เราเห็นด้านหน้านะคะ ถนนที่จะมุ่งหน้าไปสะพานนนทบุรีนะคะ ถ้าเราไปทางขวามือนะคะ เราก็สามารถที่จะออกบางบัวทองได้นะคะ ก็สะดวกมากๆเลย สามารถออกสุพรรณบุรีได้เลย ซึ่งสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆทางด่วนศรีสมานนะคะ ประมาณ 5.4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้ๆโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะศรีสมาน อยู่ใกล้ๆแค่ประมาณ5กิโลเมตรนะคะอยู่ใกล้ๆสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะแค่ประมาณ 4.7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนวมินทราชูทิศนะคะแค่ประมาณ 4.4 กิโลเมตรค่ะแล้วก็อยู่ใกล้ๆสะพานนนทบุรีหรือว่าสะพานนวลฉวีนะคะแค่ประมาณ 2.9 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กราฟิกที่เราแสดงให้เห็นนะคะพี่ซาร่าย้ำนะคะว่าเป็นกราฟิกคร่าวๆนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นผังสีชมพูแล้วก็ซอยด้านหน้าที่เราเห็นนะคะก็คือซอยพูนศรี เป็นหมู่บ้านพูนศรีนะคะซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราเลย ด้านในก็มีหมู่บ้านนะคะเป็นเขตชุมชนถือว่าที่แปลงนี้สวยมากๆนะคะเหมาะสำหรับหลายๆธุรกิจเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะหน้ากว้างติดถนนกว้างถึง75เมตรเลยนะคะเจ้าของก็เปิดขายถูกมากๆนะคะราคาแค่10ล้านบาทต่อ1ไร่นะคะ จากที่พี่ทาร่าเช็คพื้นที่แถวนี้นะคะ19ล้านมีนะคะต่อไร่15ล้านมีนะคะ ก็ตอนนี้ภาพด้านหน้านะคะพี่ซาร่าก็อยู่ท่าน้ำวัดชินวนารามวรวิหารนะคะเรามาถ่ายบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินให้ดูนะคะสำหรับวัดที่นี่นะคะก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะก็สามารถที่จะมาทำบุญปล่อยปลาได้นะคะบรรยากาศที่พี่ซาร่าถ่ายให้ดูนะคะก็เที่ยงเที่ยงเลยแต่วันนี้ลมเย็นมากๆนะคะบรรยากาศดีไหมคะทุกคน สำหรับที่นี่นะคะก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวานะคะแล้วก็อยู่ห่างจากวัดที่พี่ซาร่ากำลังถ่ายอยู่นะคะแค่ประมาณ 650 เมตร ซึ่งใกล้มากๆเลยเหมาะสำหรับทำหมู่บ้านทำโกดังอาคารพาณิชย์แล้วก็ทำธุรกิจได้หลายๆประเภทเลยนะคะสำหรับภาพ 360 องศานะคะสามารถที่จะกดดูได้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากชมภาพ 360 องศานะคะทีมพาดูที่ของเรามีไว้บริการใต้คลิปนะคะ สำหรับการตั้งเป้าหมายที่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นกำไรไปแล้วครึ่งนึงนะคะและก็มีกฎอีกข้อนึงก็คือเราต้องไม่ขาดทุนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ทางด่วนศรีสมานนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 5.4 กิโลเมตรค่ะ เดอะไนท์เซ็นเตอร์ติวานนท์นะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตลาดนกฮูกนะคะ ตลาดชื่อดังเลย ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 2.9 กิโลเมตรค่ะ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ปทุมธานีนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 5.4 กิโลเมตรค่ะ วัดศาลเจ้าหรือวัดเซียนแปะโรงสีนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 8.4 กิโลเมตรค่ะ ตลาดสดเทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลบางปลอดนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 5.9 กิโลเมตรค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นผังสีชมพูนะคะ ประเภท 1.18 ค่ะ ให้ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอยู่อาศัย พาณิชยกรรม เกษตรกรรม สถาบันการศึกษา สถาบันการศาสนา สถาบันราชการ การสาธารณูปโภคและสาธารณูปการสำหรับการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อกิจการอื่นนะคะ ให้เป็นไปตามที่กำหนดดังต่อไปนี้นะคะ 1. ให้ดำเนินการหรือประกอบกิจการได้ในอาคารที่มีความสูงไม่เกิน 27 เมตรนะคะ การวัดความสูงของอาคารให้วัดจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างถึงพื้นดาดฟ้าสำหรับอาคารทรงจั่วหรือว่าปัญญานะคะ ให้วัดจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างถึงยอดผนังชั้นสูงสุดค่ะ 2. ให้ใช้ได้ไม่เกิน15%ของที่ดินประเภทนี้ในแต่ละบริเวณนะคะ ที่ดินประเภทนี้ในเขตปฏิรูปที่ดิน ให้ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสาธารณประโยชน์เท่านั้นค่ะ การใช้ประโยชน์สำหรับที่ดินริมฝั่งแม่น้ำลำคลองนะคะ หรือว่าแหล่งน้ำสาธารณะ ให้มีที่ว่างตามแนวขนานริมฝั่งตามสภาพแม่น้ำธรรมชาติของแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำสาธารณะไม่น้อยกว่า 15 เมตรนะคะ เว้นแต่เป็นการก่อสร้างเพื่อการคมนาคมทางน้ำหรือสาธารณูปโภคค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามหมู่บ้านพูนศรีนะคะ และสามารถขับรถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกมากๆเลยนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ใกล้ๆกับทางด่วนศรีสมานนะคะ สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพได้สะดวกมากๆเลยค่ะ โดยวิ่งผ่านถนน 345 ไปทางทิศตะวันออกนะคะ เชื่อมกับเส้นสาทรเข้ากรุงเทพได้ หรือสามารถขับผ่าน สะพานนวลฉวี หรือว่าสะพานนนทบุรีนะคะ ไปขึ้นทางด่วนศรีสมานเพื่อที่จะไปเข้ากรุงเทพชั้นในง่าย ๆ เลยค่ะ การเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็เดินทางโดยใช้เส้น 45 นะคะ ลงไปทางทิศตะวันตกออกเส้นพระราม 2 นะคะ เพื่อที่จะลงใต้นะคะ ง่ายๆ สะดวกมากๆ และที่แปลงนี้นะคะยังอยู่ใกล้ๆศูนย์ราชการสำคัญของจังหวัดปทุมธานีหลายแห่งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศาลากลางสำนักงานกรมที่ดิน กรมการขนส่งจังหวัดปทุมธานี และโรงพยาบาลประจำจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็สามารถเดินทางไม่เกิน 10 นาทีนะคะถึงเลยค่ะ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ยังมีรถประจำทางหรือว่ารถเมล์เนี่ยวิ่งผ่านตลอดเลยนะคะ และมีรถแท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ที่ติดถนนนะคะ ซึ่งการเดินทางการสัญจรที่นี่สะดวกมากๆนะคะ ไม่ต้องห่วง เรื่องการเดินทางนะคะ เพราะว่าที่นี่ติดถนน 4 เลนนะคะ เดินทางสะดวกจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ทางขวามือของซาร่านะคะ ก็จะ สามารถที่จะไปศาลากลางจังหวัดปทุมได้นะคะ ไปศูนย์ราชการไปตัวเมืองปทุมธานีได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปทางด้านซ้ายมือขึ้นสะพานนะคะ ก็จะออกสะพานนวลฉวี หรือว่าสะพานนนทบุรีนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปขึ้น ทางด่วนศรีสมานนะคะ สามารถไปขึ้นทางด่วนศรีสมานตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยวซ้าย เข้าไปตัวเมืองรังสิตได้เหมือนกันค่ะไปนะคะที่ดินแปลงสุดท้าย ที่ดีที่สุดในปทุมสายในนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีเนื้อที่ 13 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวานะคะ เป็นพื้นที่ที่ถือได้ว่าดีที่สุดในย่านนี้นะคะ สามารถ ขับรถเข้าออกได้หลายทางเลยทีเดียวนะคะ การเดินทางสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ สะดวกมากๆเลย ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ติดต่อได้เลย 0656978969 นะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับโครงการและก็ธุรกิจหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ เปิดขายที่ดินแปลงที่ดีที่สุดนะคะ เป็นแปลงสุดท้ายนะคะสำหรับถนนปทุมสายในนะคะ ซึ่งที่แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆแม่น้ำด้วยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวานะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ 0956169196 ค่ะ ถ้าเกิดว่าขับรถมาถึงเห็นป้าย2ป้ายนี้นะคะ ก็แสดงว่าคุณมาถึงแล้วนะคะ และก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จุดเด่นอยู่ที่ติดถนนกว้างๆเลย กว้างถึง 75 เมตรนะคะ เหมาะสำหรับทำโครงการต่างๆ และก็เหมาะสำหรับทุกธุรกิจเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่มาดูแปลงที่ดินสามารถที่จะแวะสักยันต์กับอาจารย์หนูได้นะคะ ซึ่งสำนักสักยันต์อาจารย์หนูนะคะ ก็สามารถเข้าไปในหมู่บ้านพูนศรีนะคะ แค่ประมาณ 750 เมตรนะคะ ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 750 เมตรค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ดู Google Street View มาแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปกติป้ายจะปักอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงลำรางสาธารณะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ป้ายได้ย้ายไปปักไว้ตรงกลางแล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ติดถนนปทุมธานีสายในเลยนะคะ ติดถนน 75 เมตร ตั้งอยู่ตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ